สวัสดีค่ะ ชิดานะคะ ชิดา MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิดาพามาพบกับเจ้าตัวนะคะ เอ็ม จี ห้า นะคะ ในรุ่นโปรค่ะ ต้องบอกนะคะ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นดีค่ะ รุ่นย่อยนะคะ รุ่นดี ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ วันนี้นะคะ ชิดาพามาชมนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะคะ ชุดกระจังหน้าเนี่ยค่ะ เด่นชัดแบบแสงองค์ลงมงลงมากนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ ดูเท่ดู smart มากๆนะคะ และยิ่งนะคะ มากับเจ้าตัวชุดแต่งของซันโตแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสมมงจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ เอ็ม จี ห้า รุ่นดีนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานสักคันต้องบอกเลยค่ะว่า เอ็ม จี ห้า อยู่ในโจทย์อยู่ในใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวชิดาพามาชมนะคะ เจ้าตัว เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะคะ มาแบบกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ สังเกตได้ค่ะว่ากระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นซี่แบบนี้นะคะ พอใส่กับตัวรถเนี่ยค่ะ รถดูสปอร์ตมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะโลโก้ MG ปกตินะคะโลโก้ MG ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นตัวชุบนะคะ ตัวนี้นะคะมาเป็นสีดำแน่นอนค่ะ ว่าตัวนี้นะคะ โจทย์ของเขาคือสปอร์ตเท่ดุดันแน่นอนค่ะว่าตัวโลโก้นะคะ ตัวคิ้วลายเส้นต่างๆของตัวนี้นะคะ ก็เลยจะเน้นไปที่สีดำค่ะ ดูอย่างตัวหูกระจกนะคะ หูกระจกตัวนี้นะคะ ก็ให้มาเป็นสีดำแน่นอนค่ะว่าพอ match กับลายเส้นนะคะทำให้รถดูองค์ประกอบอะค่ะดูเท่มากๆค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ชุดแต่งนะคะก็จะมีนะคะเป็นคลิปดำนะคะ ลายเส้นทุกอย่างของซันโตนะคะ แน่นอนว่าชัดเจนนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มากับคาลิปเปอร์นะคะ สีแดงค่ะ แน่นอนค่ะ สีแดงสีดำนะคะ ตัดกันแน่นอนค่ะว่าดูเท่มากๆค่ะ และสังเกตนะคะ ดีไซน์ของตัว เอ็ม จี ห้า นะคะ แน่นอนค่ะว่าโจทย์ของเขานะคะ เท่ดุดันนะคะ สปอร์ตอ่าคูเป้นะคะ หลุดจากโจทย์ไม่ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ในส่วนที่ดูแล้วเห็นชัดเจนเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ มาแบบชัดเจนนะคะ ดวงใหญ่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วด้านหลังจะมองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะให้มาความชัดเจนจริงๆ และนะคะในส่วนของแบบ ที่ชิดาอยากนำเสนอเลยคือชุดแต่งด้านหลังค่ะ ชุดแต่งด้านหลังนะคะ ถ้าเรามองนะคะ ตัวนี้นะคะมากับตัวท่อคู่ค่ะ พอใส่กับตัวเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า นะคะ รถคันนี้ค่ะดูสปอร์ตเลยค่ะ เหมือนสปอร์ตตั้งแต่โดยกำเนิดอยู่แล้วนะคะ พอใส่ชุดแต่งของซันโตเข้าไปแล้วนะคะ ยิ่งดูสปอร์ตเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นนะคะ รูปลักษณ์สรีระต่างๆนะคะ ตัว เอ็ม จี ห้า เขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานนะคะ เอ็ม จี ห้า เข้าไปอยู่ในใจแน่นอนค่ะ ค่ะมาในส่วนของโปรโมชั่นนะคะสำหรับท่านใดที่ดูคลิปอยู่แน่นอนเลยค่ะว่ารอช่วงท้ายช่วงช็อตเด็ดแน่นอนใช่ไหมคะเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ สามพันห้าร้อย บาท จบเจ้าไม่เล่าหรือแน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะกำเงินมานะคะ ลูกค้าได้เป็นเจ้าของเจ้าตัว เอ็ม จี ห้า ในรุ่น PRO D รุ่นนี้แน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจอยากรู้ว่าต้องใช้เอกสารอะไร ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างแน่นอนค่ะ ทักส่วนตัวมาที่ชิดา หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ สอง ค่ะ เอ็ม จี เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขายนะคะ ในส่วนของฝ่ายบริการ ในส่วนของงานไฟแนนซ์นะคะ ของเราอะค่ะ ครบถ้วนแน่นอนค่ะ